แอบมีความเป็นดาบสองคมเหมือนกัน
อืม เป็นดาบสองคมอืม
ถูกไหมแต่ว่ามันก็จะมีคนที่พูดว่าพอไม่มีการุณยฆาตเนี่ยในมุมของคนที่อ่ะถ้าเขาอยากฆ่าตัวตายเนี่ย
อืม อืม
การุณยฆาตไม่ได้เนี่ยถ้าดูแลกันไม่ถึงเขาก็ไปหาวิธีตายวิธีอื่นอยู่ดีที่มันอาจจะไม่การุณด้วยนะมันอาจจะอาจจะเจ็บทุกข์ทรมานหรือมันอาจจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นไป
อืม อืม <chuckles> อืม อืม
ฆ่าตัวตายในสถานที่ใดที่หนึ่งที่คนอื่นเดือดร้อนไปกระทบคนอื่นอะไรแบบนี้อีกมันก็เลยเกิดความหมิ่นเหม่ว่าเออแล้วถ้าการุณยฆาตในมุมสำหรับคนที่เขากว้างไปกว่าที่เรากำลังคุยกันว่าต้องต้องป่วยทางกายจริงๆและหมดทางรักษาจริงๆแต่กว้างไปกว่าว่าในเมื่อเขาคือเจ้าของชีวิตของตัวเองและมีสิทธิ์ที่จะออกแบบความตายให้กับตัวเองได้เลยไหมเนี่ยไม่แน่ใจต่างประเทศมีไปถึงจุดนั้นบ้างหรือยัง
อืม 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 เออมีไหมครับ?
ยังยังไม่มีนะนะเพราะส่วนใหญ่ก็จะอ่าก็จะให้ให้การดูแลประชากรนะพลเมืองของเขาให้ดีที่สุดนะเพราะว่า
อื ม ค่ะ
อืม
คนคนนึงเกิดมาเนาะคนทั้งสังคมก็เลี้ยงเขานะฮะฟูมฟักดูแลนะครับ
อืม
ดังนั้นเขาก็เป็นเป็นคนที่มีกำลังที่จะช่วยสังคมช่วยครอบครัวนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆแล้วก็เป็นกำลังของโลกใบนี้ที่จะช่วยให้มันดีขึ้นนะครับการเสียบุคลากรเสียคนคนหนึ่งไปก็เสียโอกาสที่คนคนนั้นเขาจะได้
อืม อืม อืม
ทำสิ่งดีๆให้ชีวิตของครอบครัวแล้วก็ชุมชนด้วยครับ
อือฮึ
ก็เลยจะต้องเป็นหน้าที่ของชุมชนนี่แหละที่จะให้การดูแลเขาให้ดีที่สุดนะฮะดังนั้นมันก็จะเชื่อมโยงกับการดูแลสุขภาพจิตด้วยนะครับทั้งระบบเลยไม่ใช่แค่การมีจิตแพทย์ให้การดูแลเขาเท่านั้นแต่ว่าปูไปถึงการดูแลเบื้องต้นส่งสร้างเสริมป้องกันนะฮะให้เขาได้มีสุขภาพจิตที่ดีแล้วก็กลับคืนสู่สังคมเนี่ยแบบนี้ได้
เพราะนั้นการุณยฆาตจะไม่ใช่เครื่องมือที่ช่วยคนฆ่าตัวตายง่ายขึ้นไม่ใช่
อ่า
คนละเรื่องเลย
ค่ะ